กับสบายดีกับสวัสดีพี่น้อง มาพบพ้อกับดาวเรืองคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
มอ
อากาศก็ ก็บ่หนาวปานใดพี่น้องเอ้ยแต่เป็นลมๆเย็นๆหน่อยหนึ่งแต่ก็บ่หนาวแฮง
นี่ฉันบอกให้เธอมอเธอได้ยินฉันพูดไหม บอกให้เธอ
บ่าวไก่ฮักก็ลงมาหาพี่น้องเอ้ย อ้วนจ้า อ้วนจ้าอ้วนจ้า สบายดีป่ะลุงเนี่ยลูก
สวัสดีป่าลุง
ลอง
มีสบายดีป่ะลุงเนี่ยคนงาม
สวัสดีป่าลุง
สบายดีปะลุง
บ้านก่อนจ้า
ปุ้ย มาหุมยัง มาหุมดาวเรืองพี่น้องเอ้ยสามคนเนี่ย
มันคือแบบ
จักโมงตื่นมื้อเช้าเนี่ย
เก้า
บ่ไก่นอนเด็กพี่น้องเอ้ยเพิ่นมีเวียกหน่อยหนึ่งเมื่อคืนนี่ ก็เลยนอนเด็กก็เลยตื่นสวยแน่มื้อเช้านี่
เลิกแล้ว ตีสามหมดเลิกดอก
อืม
อยากหัวเลย
เป็นอีหยังแหละมี มีอยากหัวหยังหัวพ่อไก่ นี่เจ้าอยากหัวพ่อเจ้าอยู่เมื่อคืนนี่ เจ้าอยากหัวอยู่ซะมี
หัว
พ่อเจ้าเฮ็ดหยังเมื่อคืนนี่ พ่อพ่อเจ้าประสาทขึ้นบ่มี บ่รู้ พ่อพ่อเจ้าใจหายบ่มีบ่
อืม
อืม พ่อ สบายดีพี่น้องอีกเทื่อหนึ่งเด้ออยู่ห่านคือเก่าพี่น้องเอ้ย อากาศก็ลมๆคือเก่านี่แหละพี่น้องคนก็บ่หลายปานใดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ สบายดีผู้บ่าว ว้าวผู้บ่าวเฮา
สบายดีพี่น้อง
ผู้บ่าวเฮาสิไปไสคือเฮ็ดหล่อแท้มื้อนี้ ฝันดีอยู่บ่เมื่อคืนนี่ หึ
อืม
คือว่า ซื้ออยู่คู่มื้อบ่เห็นถือ ถือแต่แม่แดก โอ้คือเฮ็ดซบเบซบเบี้ยวแท้อันเป็นหยังอันนี้ ความหล่อมาเต็มเลย ยิ้มอีกเว้ยเออยิ้มยิ้มแน่ยิ้มแน่สิแคปยิ้มแน่ยิ้มละล่อเนาะ
รอกี่ตัว อืมถึงได้
ยิ้มละล่อแน่สิแคปพูดแน่
นอนตื่นตัวยังบ่อิ่ม
ตื่นจากโมงมาสั่น
เก้าโมงสิบโมง
เก้าโมงสิบโมงไผปลุกเลย
มีให้ปลุกนะ
เจ้าก็ได้ยินเนาะบ่ห้ามให้ขอให้บ่ห้ามปลุกเจ้าน่ะเนาะ อืม
ได้ยินบ่าวคุยโทรศัพท์
มื้อนี้คนงานใหม่สิมาเก็บเครื่องซอยได้มื้อนี้ ตอนแลง สวยสวยเฮ้ย หุ่นก็ดี
ดีว่ะ
เฮ้ยเจ้าเห็นแล้วเม่นเขามาคอมเมนต์นะ ยังก็ อัน
ได้ชุดได้จากเมื่อ
ผัวเก่าบนบนแล้วผัวเก่าคล้ายๆแบบว่า เล่านะเล่านะเป็นผัวข่อยนะนี่นะเฮ้ยเขามาคอมเมนต์นะ เจ้าคิดอะไรเฮ้ยมันแม่นอีหลีบ่เจ้าคิดว่าเรืออะไร
ฮะ
เจ้าคิดว่ามันแม่นอีหลีบ่เรืออะไร
เขามาปั่นป่วนเชื่อ
อืม
ชื่อ บี เอ็ม ดับเบิลยู น่ะบ่
อืมโอ้ยเอ่ยชื่อกัน อ้าวอย่าเอ่ยชื่อที่แหละ
เออแล้วเขาอั่นเคยเอาเม่นเนาะ
อันยังเกาะ ผัวเก่าเจ้าบ่จื้อบ่แม่นบ่นั่นนี่บ่ตายแล้ว
อืม เขาเขามาปั่นป่วนซื้อเขา
ข่อยเลยงง
อยากเขามีอยากให้เรา มีสีสันใน การเฮ็ดช่องการเฮ็ดอั่น ถ่ายทำน่ะ
ผัวเก่าเขาก็โบนแล้วเนาะ เขาก็ ไปมีเมียใหม่เลยพี่น้องเอ้ย ต่างคนต่างเดินคนละทางแต่โดนละพี่น้อง
เจ้าก็รู้เขามีไหม
ฮะ
เจ้าก็รู้ว่าเขามีไหม
ฮู้หันแหละเอ้ยเขาเว้าเนาะ
ติดต่อกับเอื้อยเขา
บ่แม่นบ่ได้ว่าติดต่อกับแบบถามข่าวกันซื่อๆนี่แล้ว เอาตายบาดนี้ <laughs> ได้ยินแต่เขาเว้า แม่นอีหลีบ่เคยเจ้าวะ บ่บ่แม่นดอกเนาะ
ถามข่าวใคร
ดาวเรืองค่ะก็เคยมีผัวผู้เดียวเด้อพี่น้อง
ถามข่าวใคร
ฮะ
ถามข่าวใคร
เอากระทำข่าวเอื้อย ก็เห็นเขาลงเฟซลงหยังเด้ก็บ่สิไปถามเจ้าจี้ปานนั้นดอก ก็เห็นเขาลงเฟซลงหยังซื่อๆบ่ได้คิดหยังแล้ว
คิดเอาแล้วสิทธิ์ของเจ้า
อืมกลายเป็นงี้ซะงั้น เว้าเรื่อง บี เอ็ม ดับเบิลยู ไปต่อเรื่องซะอีกแล้ววันนี้ <laughs> ยังแม่นบ่ บี เอ็ม ดับเบิลยู อิหยัง มื้อใดสิมื้อหาใหญ่ หึ
เมื่อกับเมื่อผู้เดียวบัดนี้
ส สรุปว่าบ่าวไก่บ่เชื่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าเขาเจ้ามาปั่นป่วนซื่อๆผู้นี้นะเคยอันเคยมีเรื่องกับเจ้าแม่นบ่อยู่ทางอันนั้นแม่นบ่อยู่ในเม่นในหยังนั่นแม่นบ่เฮ้ย
อืม
อืม แต่พ่อบ่าวไก่เพิ่นบ่ใส่ใจพี่น้องเอ้ยปกติเพิ่นสิเครียดสิร้ายแล้วปานนี้เพิ่นบ่ได้ใส่ใจก็แปลกอยู่ เพิ่นบ่เชื่อพี่น้อง เรื่องกับบ่เชื่อคือกันมันคล้ายๆแบบพวกแบบว่าอยากเว้าให้เฮาผิดกันเนาะ เนาะเฮ้ยหรือว่าเห็นเฮามีความสุขเลยแบบอยากมาเว้าให้เฮาผิดกันหั้นนะข้อยว่าน่าน่าจะไปแบบลักษณะนี้หลายกว่าเบิ่งนี่
มันมันอยากมาเฮ็ดให้เรา อั่น ผิดกันแล้วเห็นมันเราบ่ชนะ เห็นมันเถียงกับข้อยบ่ชนะเดะ ตะกี้มาด่ามาเว้าข้อยสิเว้าบ่กับมัน
อืม บ่
ปั่นป่วนไปเบิด
อืม
ปั่นป่วนเว้าว่าข้อย อ่า ว่าข้อยน่ะเว้าเราว่ากัปตัน
บ่
มาปั่นป่วน
เออผู้ บี เอ็ม นี่เว้านะอืมเออข้อยได้ยินอยู่ช่วงหนึ่งเจ้าเว้านะ
อืม มาว่า ไปไปคอมเมนต์บักกัปตันนั่น บ่าวกัปตัน
อยากเว้าให้เจ้าเนาะ
อืม บ่าวไก่น่ะ ว่าบ่าวกัปตัน ในคลิปว่าบ่าวกัปตันน่ะ ทำยังไงก็สู้บ่าวไก่ไม่ได้หรอกจั่งซั้นจั่งซี้
อืม
เอ่อ ยังไงก็ เอ่อ หยัง หลายอย่างเนาะ แบบอยากให้บักบักกัปตันมาผิดข้อยนะ
อืม
มันปั่นป่วนอันนั้น
โอ้ยพี่น้องเอ้ยคนอยู่นำกันอยู่คู่มื้อมันเป็นไปบ่ได้ดอกสิมาผิดกันสิมันเนาะส่ำนี้เนาะเฮ้ยเนาะ
แล้วเถียงกันไปเถียงกันมากับข้อยในคอมเมนต์ ข้อยก็เอาไอ ไอ ดี LINE ให้ก็ก็บ่เห็นทักมาก็บ่เห็นอันหยังมาในคอมเมนต์ YouTube
คนลาวหรือคนคนหยังเฮ้ย
คนไทย
โอ
หากคนไท้ยเพิ่นว่าเพิ่นมาอันนั้น เพิ่นมาโด เอ้ย อิหยังวะ ร่วมหุ้นกับ อั่น บริษัท อั่น รถยนต์
อืม
บี เอ็ม ดับเบิลยู โอ๊ย บ่เชื่อดอก
หากอันเพิ่นบ่
กูบ่เชื่อดอก ฟังเบิ่ง ฟังข้อยเว้า
อืม
คันอั่น คันเป็นอันนั้น คันนักธุรกิจมาร่วมหุ้น อั่น อั่น ศูนย์รถยนต์นะ มันสิมา อั่น ไร้สาระเรื่องแบบนี้ โอ๊ย มันบ่แม่นดอก
เฮาก็บ่แม่นคนดังอิหยังสิพอให้หมู่แบบระคายเคืองได้ปานนั้นเนาะก็สิแม่นแบบพวกไร้สาระไปวันๆนั่นแหละบ่มีหยังเฮ็ดน่ะแล้วเขาเจ้าก็เลยจึงมีเวลาเม้นเฮา
เออไร้สาระ โอ๊ย ข้อยเห็นแล้วนะ ข้อย ข้อยสืบมาแล้ว
อืม
เอ่อ คนธรรมดานี่แหละ ข้อยสืบมาแล้ว
อืม
หากคนไทย
ผู้ ผู้ใหญ่ผู้โตน่ะเขาบ่เฮ็ดเรื่องไร้สาระแบบนี้ดอกเขาบ่มาเถียงกับเด็กน้อยส่ำซุมเฮาดอก
อืม เมียก็คนอ้วนอ้วน
อืมป้ารู้จักฮอดเมียพู้
ข้อยสืบมาแล้ว โอ๊ย
ป้าสามีข้อย
ข้อยไปสืบ Facebook ข้อยก็เห็นนะ
บ่อืมจั่งซี้ก็มีว่ะเฮ้ยเฮาคือบ่ได้อยากคอมเมนต์ไผไปทางที่บ่ดีบ่ตั้งแต่สิเฮ็ด
เออ
YouTube หรือบ่เฮ็ดหั้นนะเฮาก็บ่เคยเนาะ
คนที่ได้ดีกว่าเราเนาะ เราก็ยินดีหั้นแหละ เราก็เฮ็ด เอ่อ เบิ่งเอาเป็นแบบอย่างเท่านั้น เราน่ะ
อืม
เขาเจ้าเฮ็ดแบบใดเนาะ เขาเจ้าได้ดี เราก็เบิ่งเอาเป็นแบบอย่างเท่านั้น
อืม อืม
เขาเบิ่งเอาเด้อนะ
สบายดีอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้อง
สบายดีดูได้
โอ้ลืมว่าสบายดีสามเทื่อเลยอิหยังสิไปไสเนี่ย
สำออย
อืม
โอ้ย ย้านเขาเครียดแล้วหั้นเนาะ
บ่ได้ย้านเครียดแล้วก็บ่ได้ย้านหยังอีกที่เฮ็ดนี่ก็เพราะว่าเดี๋ยวท่านผู้ชมสิว่าข้อยบ่ฮักเจ้า
เอ้า ก็แม่นหั้นแหละ
อืม เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง คนขี้ใจน้อยพี่น้อง
ยังบ่ได้เซาเครียดเลยเด้อ
อืม
ยังบ่ได้เซาเครียดเลยเด้อ
หอมเนี่ยหอมก่อนนะ
บ่
บ่พาไปกินซินดาได้มื้อแลง
สั่ง สั่งเจ้าโอ้
บ่พาไปกินซินดาได้มื้อแลง
กินเองก็ได้
เจ้าหักขอที่เจ้าเจ้า
อ่า
<laughs> ป้าป้าเดี๋ยวนี้
หักหลายกว่าเก่า
ป้ามากค่ะหือตกใจหมด
ตกนมได้นี่หว่า
โอ้ยเดี๋ยว เบิ่งเด้อพี่น้องความเสลนทะลึ่งตึงตัง เมื่อคืนนี้นอนดึกพี่น้องเอ้ย สามีหายน้องแบงหายแล้วก็ยังพ่อพยังมาหายอีกถ้าว่าเป็นยังน้อยใจอยู่นะ คนหักกันพี่น้องมันก็น้อยใจเป็นเรื่องธรรมดาพี่น้องเอ้ยแล้วก็ร้านก็มาหายอีก กัดมือได้นี่ กัดมือขาดได้นี่ กินข้าวกับหยัง
บ่รู้กินหยัง
อืม กินยังซะ
อืม กินหาแนวกินบ่ได้
กินอะไรกินบ่ได้
บัดอัน สาธุให้บาปเนาะ
อืม
บัดผู้เจ้าเขาเจ้าผู้บ่ บ่มีสิกินนะเขาเจ้าอยากกินก็บ่กินเฮาน่ะพอ พอพออยู่พอกินผ่าน
บ่อยาก
บ่อยาก กินหยัง
ข้อยแฮ่งบ่กินหยังแต่ละมื้อพี่น้องเว้าความจริงกินแต่กาแฟนมนมทงเดียวเนาะเฮ้ย
อืม
ข่อยนะกินกินนี่คือกินน้ำเจ้านี่แจ๊บๆแจ๊บๆอยู่ไหน
อีต้น
มันแบบมันบ่อยากพี่น้องจะเป็นอะไร
อีต้นสงสารแต่ผู้บ่มีกินอยากเขาเจ้าอยากกินบัด
อืม
บ่ได้กิน
ซี้นน่ะแฮ่งบ่อยากอยากผักนะพอกินผักกับพวกแจ่วซินดาที่ว่าเขาไปเขามากินผักนะกินผักอะไรกินพวกแบบว่าพวกแบบย่องๆแยกๆกันเด้เฮ้ยนะพอกินกันสิกินซี้นแล้วก็บ่อยากคือกันนี่กะซี้นหมูที่บ่ซื้อมื้อโลนึงเพิ่นสิมื้อ สามสี่ มื้อเลย มื้อแลง
มื้อแลงนี่กินสิดาไปยัง
หืม
กินหมูกระทะไปยังมื้อแลง
แล้วแต่ ไปบ่ สิไปก็ไปล่ะ ซื้อหยังนางเสือบ่ล่ะ มื้อแลงนี่มีคนงานใหม่สิมาพี่น้องเอ้ยเพิ่นจะมาเก็บเครื่องซอย
อ่ะ คนงานใหม่อีกแล้ว นั่งนั่งไอ้ปิ้งเขียวละ
ปิ๊งน่ะสิออกแล้วเดี๋ยวสิแม่นมื้อวันที่สองมื้อเราสิมื้อแล้วก็สิมาถ่ายคลิปอีกเทื่อนึงเนาะ
เราบอกแล้ว
ว่าเราสิเมื่อย้อนยังเราออกย้อนยังก็สิมาถ่ายอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ย มื้อแลงน่ะเพิ่นสิมาเฮียนเก็บเครื่องนำมื้อนี้มื้ออื่นมื้อฮื้อเพิ่นสิมาเฮียนเก็บเครื่องแล้วก็มื้อนึงแล้วเราสิมาเริ่มงานแต่เช้าเลย นะ
วันที่ไหน
มื้อวันที่สามเราสิมาเริ่มงานแต่เช้าพอปิ๊งออกวันที่สองเด้มีแต่ตอนแรกเราสิมาเฮียนเก็บซอยแล้วยันแบบ บ่เป็นหั้นนะภาษาเรามาตอนเช้าก็เฮาบัดหลายคนอยู่หั้นนะ มีแต่ใส่เพิ่นมาเฮียนเก็บพี่น้องเอ้ย
คนบ้านไหน
หืม
คนบ้านไหน
หืม
คนบ้านไหน
คนบ้านนั้น เออ คนบ้านใกล้ๆนี่นะนากาลานี่ เออบ่แม่นนากาลาศรีวิไล อัน
ศิวิไล
อืม
ศิวิไลห้วยม่วง
อืม
มันมาอยู่นำบ่
อืมบ่เราเที่ยวเอาให้เราเที่ยวเอา อยู่นำกับยามันยากก็เลยให้เราเที่ยวเอา
อ๋อ อืม
อัน มีอันเอียงเกาะ
ศิวิไลจำบ้านละโมงและไกลเติบ
บ่นะทางแวะศรีวิไลใกล้ๆนี้บ่ได้ฮอดศรีวิไล อืม
ทางแหวศิวิไลห้วยม่วงทางแหวสิห้วยม่วง
แถวห้วยม่วงนี่นะบ่ได้ไกลมันน่ะบ่ได้ไกลแล้วมันไกลเราก็บ่เที่ยวแหละเนาะสิโง่คือเจ้าบ่ หลอกด่าพี่น้องเอ้ย มีการเขียนเอาลาคลิปให้หน่อยแม่น่ะคนรอนะ
บ่ไกลบ่
อืมพี่น้องเอ้ยสิได้ลาก่อนเด้อพี่น้องสิไปหากินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย
เออพี่น้องอันเบิ่งเบิ่งอันคลิปอีดาวเรืองเด้อพี่น้องเด้อ อ่าเขาโฆษณายังเข้าบ่พี่น้อง ตอนนี้มันขึ้น อันยังวะ พี เค อาร์ พี่น้องบ่ฮู้มันขึ้นมันบ่ได้ขึ้นเหรียญนะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าโฆษณายังเข้าหรือบ่เนาะ
บ่ค่ะมันเคยเป็นเทื่อหนึ่งไง
เนาะ
เออมันเคยเป็นอยู่เทื่อหนึ่งวังวังใดนี่วังทิศวังใดนี่แล้วมันเป็นอีกมานี่ อันพี่น้องเอ้ยแจ้งให้ดาวเรืองในเด้อว่าอันยังโฆษณายังขึ้นบ่หั้นนะ เพราะว่าดาวเรืองก็บ่ฮู้เนาะเพราะว่าช่วงหลายมันมันสิขึ้นแต่อยู่ไทยแต่ว่าเฮ้ยโฆษณาแม่นบ่เออขึ้นแต่อยู่ไทยกับอยู่เมืองนอกบ่เฮ้ยแต่ว่าอยู่ลาวมันสิบ่ขึ้นแม่นบ่นี่ค่ะแหละ อันแจ้งดาวเรืองมาที่อัน
คอมเมนต์
คอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแฮงกันสุขสุขคนเด้อ
สบายดี
สบายดีบ๊ายบาย